อาจารย์อีกนิดครับผมวันนี้มันจะสงสัยคือเรื่องกลาปสัม กลาปสัมมนัสกลาปกลาปสัมม
กลาปะสัมมสนะ
กลาปสัมมสนะเนี่ยนะ เออมันต่างกับขั้นคืออารมณ์ของขั้นกลาปะคือสัมมสนญาณนี่นะฮะ กับนามรูปะนี่นะอารมณ์เนี่ยมันมันมันต่างกันยังไงครับ ผมผมพูดพูด ลึกหน่อยนะ ในขั้นญาตวิญญาณเนี่ยนามรูปะเนี่ยอารมณ์เข้าพูดเรื่องอะไรก็คือ ก็คืออุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยนะ เนี่ยนะพูดถึงหยาบๆนะเขาอารมณ์ในอุปาทานมันยังไม่พ้นนะหรือว่าโลกียะติแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบห้าสองทีนี้พอมาขึ้น สมณะแล้วเนี่ยมันก็นี่ปัจจุบันผ่านปัจจัยไปแล้วด้วยนะทีนี้กลับสมณะเนี่ยนะ พอมามาได้กินสับอันนี้เนี่ยนะ เอ๊ะอารมณ์มัน อารมณ์อันนี้อันใหม่อารมณ์วิปัสสนาเนี่ยครับ คือตกลงเป็นอารมณ์อันเดิมหรือเปล่าครับ
ไม่ เป็นไตรลักษณ์
ถูกถูกแล้วเป็นไปแล้วแต่ตัวอารมณ์ครับ
ตัวอารมณ์
ตัวตัวอารมณ์เนี่ยปกติเรามีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ในขั้นนะญาตะใช่ไหมครับ พอมาขึ้น สมัสนญาณเนี่ยนะฮะ อารมณ์ก็มันก็ต้องเป็นขันธ์ห้าอย่างเดิมครับ
ก็ขันธ์ห้านั่นแหละแต่ว่ามันมัน มันประจักษ์แจ้งแล้วมันกอไก่ขอไข่อะโยม ไอ้ตอนที่เราเรียนกอไก่ขอไข่นะแล้วเราก็มาสะกดนะ แต่ตอนหลังเราไปเรียนภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ย เราจะต้องมาสะกดเราจะต้องมาอะไรมาหรือเปล่า
คือไม่สงสัยก็ที่นั้นมันมีคำว่ากลาปเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วถ้ากลาปนั้นเนี่ย
ไม่ไม่ใช่โยมว่าใช้กระลาบผิดแล้วเนี่ย
เออเออ
คือเข้าใจว่าเป็นลูกกระลาบ
ผมไม่ใช่เข้าใจว่าผมว่าผมว่าเป็นนามกลาปมีไหมผมอยาก
มี ลูกกระลาบก็มีนำกระลาบก็มี
ลูกกลาปเข้าใจแล้วก็ยาตานี่เราต้องใช้มาก
แล้วไม่ใช่กระลาบแปดลูกเก้าลูกสิบลูกนะโยม
อันไหน
กระลาบนี่หมายถึงกลุ่ม กลุ่มนะกลาปะสัมมสนะเนี่ยก็คือพิจารณาขันธ์ห้าว่าเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกอะไรต่างๆเนี่ย โดยความไม่เที่ยงเนี่ยกลุ่มหนึ่ง โดยความเป็นทุกข์กลุ่มหนึ่งโดยความเป็นอนัตตากลุ่มหนึ่ง เป็นกลาบอย่างนี้ไม่ใช่กลาบลูกกลาบ
ตัวนี้ไอ้ตัวอารมณ์ที่ว่าไม่เที่ยงเนี่ยเอาอะไรมา ยกตัวอย่างมาเช่นจักขุเนี่ย
เป็นพร
แล้วเป็นกลาบยังไงนามกลาบยังไงครับ
ก็คือ เขาจะพิจารณาอย่างนี้ว่า รูปในอดีต
อืม
ก็ดับไปแล้วในอดีต
อืม
เพราะว่ามันไม่เที่ยงด้วยอาจว่าสิ้นไป
เอาผมดูเลย
อ่ารูปในปัจจุบัน
เออ
ก็จะดับในปัจจุบันเพราะว่ามันไม่เที่ยงด้วยอาจว่าสิ้นไป รูปในอนาคต
ก็
และจักขุในอนาคตก็จะดับในอนาคต
อ่า
เพราะว่ามันไม่เที่ยงด้วยอาจว่าสิ้นไป อย่างนี้เรียกว่า อนิจจสัมมัสนกลา พอพิจารณาทุกข์รูปจะเป็นจักขุ ธรรมะสองร้อยหนึ่งเลยนะ ธรรมะสองร้อยหนึ่งเลยแต่ว่าเอาโลกุตระออกนะก็คือเป็นทุกข์เพราะอาจว่าเป็นทุกข์เพราะว่าบีบคั้น เป็นทุกข์เพราะว่าบีบคั้น ในอดีตก็บีบคั้นอย่างนี้อนาคตก็บีบคั้นอย่างนี้ปัจจุบันก็บีบคั้นนี่เรียกว่าทุกขสัมมัสนกลา
ไม่ประหลาดเข้ามาปกติก็อย่างนั้นอยู่แล้วเราพิจารณาอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ครับ
โยม
ถ้ามันเป็นขันธ์ก็เออมีอนาคตปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโยมไปเข้าใจ เข้าใจศัพท์มันพ้องกัน มันจะมีสองชื่อ สัมมสนญาณเนี่ยจะมีสองชื่อก็คือนยวิปัสสนา กับกลาปะสัมมัสนะ
นายะ
ใช่
นายะวิปัสสนาหมายความไงครับ
นัยวิปัสสนาคือพิจารณาตามนัยยะที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้
พิจารณาตาม
นัยยะที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ไง
อืมอืม
ก็คือเนี่ยธรรมะสองร้อยหนึ่งนี่แหละเอาพิจารณาโดยความไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตาเนี่ย ก็คือ ความไม่เที่ยงก็กลาปหนึ่งความเป็นทุกข์ก็กลาปคือกลุ่มแยกกลุ่มไปเลย ธรรมะเท่าไหร่มีก็แล้วแต่เนี่ยเราพิจารณาเนี่ยนะว่าไม่เที่ยงทั้งหมดเลยไม่เที่ยงเรียกว่ากลุ่มหนึ่งของเขา อนิจจสัมมัสนกลา พิจารณาเป็นทุกข์ธรรมะสองร้อยหนึ่งเราพิจารณาเป็นทุกข์ ก็เป็นทุกขสัมมัสนกลา ธรรมะทั้งหมดเอามาพิจารณาโดยความเป็นอนัตตาดีนะก็ปัจจุบันภายในภายนอก
เอามามา
ก็เรียกว่าเป็น อนัตตสัมมัสนกลา
อนัตตา พิจารณาอย่างไงนะ เมื่อกี้ทุกข์
แล้วเอามาตั้งสองร้อยกว่าได้ยังไงครับ
ก็มันเป็นแบบที่พระเจ้าแสดงไว้ไงเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความเคยชิน เป็นความเคยชินไง
ถ้าเป็นอารมณ์เดียวก็ต้องเอามาหนึ่ง
คือเราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าท่านวางไว้หมดเลยไง นี่คือแบบปริยัตินี่คือสุตตมยญาณนะ ท่านวางไว้หมดเลยธรรมะสองร้อยหนึ่งเป็นแบบ แต่เราจะพิจารณาแล้วเราชอบอันไหน เอาพันห้าก็เอาพันห้าเท่านั้นไง เอาอายตนะสิบสองแล้วก็เอาอายตนะสิบสองเท่านั้นก็ได้
คำว่ากลาบนี่ก็หมายความว่ามันขันธ์ธาตุแยนะปฏิบัติธาตุพวกนี้ใช่ไหม
อนิจจังกลุ่มหนึ่งเอาพิจารณาอนิจจังกลุ่มหนึ่งทุกขังกลุ่มหนึ่งอนัตตากลุ่มหนึ่ง
ไอ้สองร้อยหนึ่งเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ผมไม่เข้าใจเป็นรูปประหลาดแต่ผมพอแปลกใจให้ทำไมเป็น
มันมีชื่อสองชื่อก็คือชื่อว่านยวิปัสสนากับกลาปะสัมมสนะ
เป็นนาม
ถ้าเป็นใน ในชมพูทวีปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลาปะสัมมสนะ ถ้าเป็นในลังกาเขาเรียกว่าเป็นนยวิปัสสนา ก็เลยเป็นสองชื่อ ก็คือสัมมสนญาณนั่นเอง
แล้วมันต่างกับ นามรูปะยังไง
มันเป็นตีรณปริญญา นามรูปปริเฉทญาณเนี่ยเป็นญาตปริญญา เพราะฉะนั้นญาตปริญญาที่นาสภาวะ ลักษณะของนามรูปเป็นเน้นปัจจัตตลักษณะ
ครับ อืม
เป็นเน้นปัจจัตตลักษณะนะ ปัจจยปริคหญาณก็ยังเน้นปัจจัตตลักษณะอยู่แต่ว่าเป็นที่นาในความสัมพันธ์ของปัจจัตตลักษณะนั้น
เข้าใจ
แต่พอไปถึงตีมปัญญาเริ่มจากสัมมาปัญญาเนี่ยนะ ไอ้มันประจักษ์แจ้งแล้วไอ้สภาวะปัจจัตตลักษณะเหล่านี้นะไม่ต้องเป็นเน้นดูมันแล้วแต่เน้นดูความไม่มีของมัน มีและไม่มีมีและไม่มี อันนี้เรียกว่าไม่เที่ยง ไปดูลักษณะที่มันทนอยู่ไม่ได้มันเกิดแล้วมันดับเกิดแล้วก็ดับมันทนอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นทุกข์ แล้วก็การที่จะ ทำไมมันถึงทนอยู่ไม่ได้ทำไมมันถึงเที่ยงไม่ได้ บังคับไม่ได้ เรียกว่าเป็นอนัตตาเห็นไหม
ถ้าเราจะรู้ไตรลักษณ์เราก็เราต้องอ่านตรงที่มันเป็นปัจจยปริภาญาณนะครับเพราะตัวปัจจยะเนี่ยมันจะบอก ความเป็นอนัตตาไอ้ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เนี่ยเพราะตัวปัจจัยต่างๆที่มันก่อขึ้นมาเนี่ยมันเห็นชัดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันอ่อนไหวมันไม่เที่ยง
คือ อันนั้นอันนั้นเป็นขั้น ขั้นปัจจยปริคหญาณ
นะ
ขั้นปัจจยปริคหญาณเนี่ยเขาจะเน้นความสัมพันธ์ของ ตัวเหตุกับผล ปัจจัยกับปัจจุบันไง เขาจะเน้นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทจะเน้นเรื่องของปัจจัย เขายังไม่ได้เน้นอะไรนะ
แต่จริงๆพอมาขึ้นสัมมาสัญญาขึ้นไปเนี่ย
ก็มันมีสองอย่างมาเนี่ย
ก็ต้องมาเหตุผลเขาต้องเหตุผลนั้นมาสิครับ
คือมันประจักษ์แจ้งมาแล้ว มันประจักษ์แจ้งมาแล้ว คือมันสอบผ่านมาแล้วไงโยม เมื่อสอบผ่านมาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปดูตัวสภาวะนะเพราะว่าสภาวะมันติดอยู่ในใจแล้วไง นะความสัมพันธ์ของปัจจัยเมื่อติดอยู่ในใจแล้วมันสอบผ่านมาแล้ว มันมีอยู่ในใจตอนนี้น้อมไปอย่างเดียวว่าไม่เที่ยงเพราะสิ้นไปเป็นทุกข์เพราะว่าทนอยู่ไม่ได้และเป็นภัยแล้วก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ คือน้อมไปเห็นไตรลักษณ์เพื่ออะไร เพื่อจะได้ไปเห็นความที่มันแปรปรวนสิ้นไปเสื่อมไปโดยความเกิดดับ ไปเห็นด้วยความเกิดดับเพื่ออะไร เพื่อจะให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพราะฉะนั้นไอ้สภาวะลักษณะเนี่ยนะมันไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่า ก็ไก่ขอไข่ไม่ต้องสนใจอีกแล้วอ่ะ คือมันอ่านได้ไปแล้วอยู่ในใจอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเน้นแต่เรื่องของวิชาต่างๆวิชาการภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านั้นแหละ
สรุปแล้วเรื่องสัมมาสัญญาขึ้นไปนี่นะอารมณ์เขาเนี่ยก็ไม่พ้นขันธ์ห้าเลย
ไตรลักษณ์ตลอดเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นตัวสภาวะนะ
เป็นหนึ่งในสองร้อยหนึ่งเลย ขันธ์ห้าเนี่ยนะรู้ถูกไหมครับ
คือจริงๆแล้วไอ้ธรรมะสองร้อยหนึ่งเนี่ยนะ รวมแล้วมันก็คือขันธ์ห้า
อืม
เอาโลกุตระออกนะ
อ่า
เอาโลกุตระออก ก็คือขันธ์ห้าเพียงแต่ว่าใครชอบพยัญชนะไหน สภาวะเหมือนกันโยม อายตนะสิบสองกับขันธ์ห้าสภาวะอันเดียวกัน
อันเดียวกันเข้าใจ
เพียงแต่ว่า อัตถะมันต่างกัน
ก็ทำหน้าที่ต่างกันแสดงความสัมพันธ์ต่างกัน
ใช่อัตถะ อัตถะขันธ์ห้าคือความเป็นกอง
อืม
มีอดีตอนาคตปัจจุบันแต่อายตนะคือเครื่องต่อ
อ่าอืม
เห็นไหม
อืม
มันคนละอย่างกันนะเครื่องต่อกับกองของอดีตอนาคตปัจจุบัน
อืม
นะหรือ
ธาตุก็ว่าถึงสัตว์สัตว์คน
หรือว่าอินทรีย์หรือว่าธาตุธาตุก็ว่างจากความเป็นสัตว์อินทรีย์ก็เป็นความเป็นใหญ่ ตัวธรรมะอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวสภาวะ แต่ตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย อนิจจลักษณะทุกขลักษณะเป็นอาการของขันธ์ห้า เพราะมันเป็นขั้นสูงขึ้นมาเลยนะ ขั้นญาณปริญญาไปรู้จักตัวสภาวะก่อน รู้ความเป็นปัจจัยของสภาวะนั้นแล้วนี่เป็นญาตปริญญา ปฏิณปริญญาเนี่ยดูความแปรปรวนอาการที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของขันธ์ห้า เพราะนั้นไม่ต้องไปประจักษ์ขันธ์ห้าแล้วประจักษ์มาแล้วไง ใช่ไหม
คือเปรียบเทียบว่า ญาตปริญญาเนี่ยมันเป็นขั้นของตัวภาษาอังกฤษเรียก static
ตาติ
แต่พอขึ้นมาแล้วมัน dynamic นะ
อืม
พอขึ้นสัมมาสัญญาเนี่ยมันมันแค่แค่ว่าเฮ้ยมีสัตว์ ทำไมหรือเปล่า
คือต้องเป็นขั้นสูงขึ้นมาไงเบสิกกับเป็นขั้นสูงขึ้นมาแหละ
มันมีเหมือนกับว่ามันมีการ มีบทบาทมาเลยนะแต่ตอนนั้นมันไม่บทบาทมันน้อยมันเป็น
แต่มันก็ไม่ทิ้งของเก่าไงก็ไม่ทิ้ง
เป็นหนัก
ก็คือขันธ์ห้ามันต้อง คือไตรลักษณ์กับขันธ์ห้าแยกกันไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่อย่างนั้นอ่า
ใช่ไหม ไตรลักษณ์กับขันธ์ห้าแยกกันไม่ได้แต่ตอนที่เป็นญาตปริญญาเนี่ยยังไม่ได้ใส่ใจไตรลักษณ์ ยังไม่ได้ใส่ใจไตรลักษณ์
ใช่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 อย่างครับอย่างอย่าง
แค่ใส่ใจสภาวะลักษณะ
เออ
แล้วก็จะเห็นคือถ้าเกิดน้อมหน่อยนึงนะก็จะเห็นลักษณะของอนัตตาก่อน
ที่จริงนะ เวลาผมพิจารณานะผมผมเห็นเป็นข้อมาเลย ก็เมื่อเน้นเรื่องปัจจัยลักษณะแล้วแล้วก็มีเหตุใกล้เหตุไกลอะไรนี่แล้วรวมทั้งปัจจิตปริทายานะเข้ามาผสมเนี่ยไม่เห็นแล้วนี่ครับตอนนั้นนะครับ
ก็คือโยมต้องแยกกันระหว่างการคิด กับการภาวนาหรือทำให้ประจักษ์แจ้งนะ การประจักษ์แจ้งกับการที่เรารู้โดยการคิดคนละขั้นกันนะปัญญามีสามขั้น ขั้นการฟังเข้าใจ ขั้นการคิดแตกละเอียดแขนงอธิบายได้เพิ่มเติมมากขึ้น และขั้นภาวนาก็คือพัฒนาอินทรีย์ห้า จนกระทั่งประจักษ์แจ้ง เพราะเราต้องแยกให้ออกระหว่างประจักษ์แจ้งกับรู้โดยขั้นการคิดขั้นการฟัง เพราะว่าถ้าประจักษ์แจ้งแล้วเนี่ยเราจะไม่มีทางหลงลืม เราจะไม่มีทางที่จะแบบไป หลงอีกเลยอ่ะ ถ้าประจักษ์แจ้งแล้วนะเหมือนกับอ่านหนังสือออกแล้วอ่ะ จะให้กลับไปอ่านไม่ออกได้ไหม
ไม่ได้ละ
ไม่ได้นะ แต่คนที่อ่านไม่ออกนี่ไปถามเขานี่เขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาอ่านออกหรืออ่านไม่ออก
รู้ว่าไม่ออก
รู้ว่าไม่ออกนะแต่คนอ่านออกแล้วจะรู้ไหมว่าอ่านไม่ออกเนี่ยจะทำยังไงให้อ่านไม่ออกเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคนที่ประจักษ์แจ้งแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้ชัดเจนเลยว่าไอ้ตอนที่ไม่ประจักษ์แจ้งเนี่ยนะมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วคนที่มีปัญญาเนี่ย ขั้นการฟังขั้นการเรียนมาเขาต้องรู้ตัวว่ายังไม่ประจักษ์แจ้ง คนละขั้นกันนะ
ถ้าอย่างนั้นก็มาว่าเราขั้นสูงขึ้นไปตั้งแต่สมณะปริญญาขึ้นไปนี่นะ ก็ต้องเป็นการลาภสมณะหมด
ไม่ใช่โยมกลาปสัมมสนะเนี่ยนะเป็นการพิจารณาไตรลักษณ์แบบหยาบหยาบแบบหยาบหยาบโยม
นะเขาว่าเขา แต่ก็ละเอียดยังไง
ใช่ละเอียดกว่ามากเลย
ก็อันก็ก็เป็นกลาภเหมือนกันครับ
ไม่เป็นกลาปคือไม่ได้เรียกว่ากลาปนะเขาก็เรียกขั้นอื่นเรียกอุทยพยาน กลาปสัมมสนะเนี่ยนะมันเป็นขั้นที่สาม
เออ
กลาปสัมมสนะเนี่ยเป็นขั้นที่สาม เพราะว่าอินทรีย์มันยังอ่อนอยู่ ก็มีการฝึกทำให้อินทรีย์แก่กล้าโดยเก้าประการนะ
อืม
ทำให้อินทรีย์แก่กล้าเก้าประการเนี่ยอันนี้เขาก็ไม่อะไรในร่างกายและชีวิตละ
อืม
จนกระทั่งสามารถที่จะเห็นไตรลักษณ์โดยที่อินทรีย์ยังหยาบอยู่นะ แต่ก็ต้องเห็นไตรลักษณ์ให้อินทรีย์ละเอียดกว่านี้อีกโดยการไปเห็นความเกิดดับ เห็นความเกิดดับคือเห็นไตรลักษณ์นั่นแหละ แต่น้อมไปในการเกิดการดับ เพื่อที่จะไปละสัสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ เพื่อจะให้เกิดความเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้เขาจะถอนความเป็นคนเป็นสัตว์มากเลยนะ เขาจะไม่ไปพัวพันไม่ไปแบบไปผูกพันอะไรกับใครเลย แล้วก็มุ่งหน้าอย่างเดียวว่าจะบรรลุวันนี้จะบรรลุวันนี้จะไม่สนใจอะไรอย่างอื่นแล้วนะถ้าเกิดได้ระดับเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นถึงว่ามันทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่ คือไม่มีเห็นคนที่เขา เขาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลย มันก็เลยทำให้ กระแสมันไม่ มันไม่ฮือ มันจะมีก็เฉพาะคนที่เขาไปปฏิบัติแล้วอยู่ในสำนักปฏิบัติแล้วก็ไม่คุยกันด้วยนะ
ผมมาศึกษาญาณสิบหกกับดูในพระไตรปิฎกนะผมเข้าใจพระไตรปิฎกมากกว่านะ
อืม
เช่นในสัตตหานสูตรชัดชัดเจนเลยนะ รู้ชัดในรูปเหตุเกิดของรูปความดับรูปปฏิปทาความดับรูปคุณโทษอัตตาอาทินวานิสระ มันเรียงไปให้เราเห็นเลยครับว่า อันแรกนี่แหละครับรูปเป็นยังไงรูปคือหมายรูปสิ่งรูปที่อาศัยเนี่ยรูปยังไงเพราะอะไรเกิดรูปที่เกิดมันเรียงเห็นชัดเลยว่าแต่แต่แต่ละเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะและไปถึงตั้งนิพพานนิสรณะเนี่ย
อืม
เราเห็นเลยว่าอันนี้มันโครงสร้างอย่างนี้มันชัดเจนว่ะเข้าใจเลยอ่ะ
อืม
แล้วพอไปศึกษาที่ เรื่องยาจิตบกเรื่องอะไร มัน
โยมว่า พุทธพจน์กับวิสุทธิมรรคอ่ะอันไหนยากกว่ากัน
พุทธพจน์น่าจะยาก
ผมพุทธพจน์มากขึ้นผม
แล้วทำไมโยมเข้าใจว่าพุทธพจน์ง่ายกว่าล่ะ
ก็ผมเข้าใจเพราะเห็นจริงอ่ะ
คือโยมอ่ะเข้าใจพยัญชนะนั้น แต่ว่าโยมอ่ะยังโยงไม่ได้ยังแอพพลายไม่ได้นะ เพราะว่าในพุทธพจน์เนี่ย อรรถกถาเข้ามาแจกให้ละเอียด คราวนี้เราก็ต้องไปสัมพันธ์กันว่าเนี่ยที่ท่านแสดงขั้นเนี้ยมันเป็นวิปัสสนาขั้นไหนหรือแค่ขั้นสุตตา ที่เราเข้าใจเนี่ยแค่ขั้นสุตตาขั้นจินตาหรือเปล่า แต่ว่าขั้นภาวนาเนี่ยมันต้องเริ่มจากนามารูปะวิเฉทญาณพระเจ้าไม่ได้แสดง พระเจ้าไม่ได้แสดงวิปัสสนาญาณอะไรเลยเพราะว่าคนสมัยก่อนก็มีปัญญามากเขาไม่ต้องมาแจกแจง แต่ว่ายุคเราเนี่ยเขามาแจกแจงให้แล้วหน้าที่เราคือไปสัมพันธ์อรรถกถาฎีกาเนี่ย ให้ไปโยงกับพระพุทธพจน์ทำยังไงถึงไม่ให้ขัดกัน เนี่ยเรามีหน้าที่ตรงนี้ เพราะวิปัสสนาญาณนั่นเป็นเรื่องภาวนา แต่ว่าที่พระเจ้าแสดงมาเนี่ย เริ่มจากสุตตมยญาณเราฟังแล้วเข้าใจป่ะ จินตามยญาณเราเอาไปคิดตามจนทั้งเข้าใจเพิ่มพูนอินทรีย์เราเริ่มมีกำลังมากขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ภาวนาก็คือเริ่มฝึกวิปัสสนา ถ้าฝึกวิปัสสนาแล้วมันถึงจะมาเข้าขั้นวิปัสสนาญาณสิบหก
อีก
เพราะว่าพระสูตรที่แสดงอ่ะโยม พระสูตรจะมีอย่างนี้นะ ถ้าโยมจับจุดอะถ้าเรียนเนติปกรณ์มาเนี่ยเราจะเข้าใจเลยพระสูตรว่าทำไม เราเขาฟังกันแล้วเขาบรรลุแล้วเราฟังทำไมเราไม่บรรลุ เนี่ยจะมีพระสูตรแบบ นิเพทภาคิยสูตร สูตรเพื่อชำระกิเลส วิเศษภาคิยสูตรสูตรเพื่อที่จะพัฒนาให้มันวิเศษมากขึ้น แล้วก็วาสนาภาคิยสูตร สูตรเพื่อจะเป็นวาสนาบารมีต่อไป หรือว่าปุญญาภาคิยสูตรเนี่ย ให้เป็นบุญเท่านั้นเอง เพราะไอ้ที่เป็นพวกวิปัสสนาทั้งหลายเนี่ยเป็นนิเพทภาคิยสูตรนะ สำหรับพวกอุกติตัญญูอ่ะ ก็ฟังแล้วเขาก็ปฏิบัติบรรลุได้เลย ขนาดนั้นเลยนะ แต่พอเราเนี่ยฟังแล้วเราเข้าใจ เข้าใจเรายังไม่บรรลุเราต้องมา กลั่นกรองกับอรรถกถาฎีกา ว่าตรงไหนเป็นยังไงอย่างที่โยมถามเรื่อง ปริญญาเห็นไหม บอกว่า ความสิ้นกิเลสน่ะเป็นนิพพานแล้วก็เป็นปริญญาด้วยแล้วอรรถกถาได้แปลว่าเป็นปริญญาธรรม บอกว่าอะไรพระนิพพานเป็นปริญญาธรรมเนอะ ราราคะคโย
ปริญญาหมายถึงความ สิ้นราคะโทสะโมหะก็คือนิพพานนั่นแหละ
ก็คือนิพพานแต่ความจริงแล้ว ไม่ได้ปริญญามันคือปัญญา
แล้วแล้วตัวอันนั้นตกลง ที่ที่อันนั้นเนี่ยที่ ผิดหรือครับไม่ผิดหรือครับ
พุทธพจน์น่ะ พุทธพจน์ท่านแสดงว่าราคะคโยโทสะคโยก็คือปริญญานี่แหละ ปริญญาแต่ว่ามันเป็นนัยยะพิเศษที่เราต้องเข้าใจจากเนติปกรณ์นะ ราคะคโยโทสะคโยโมหคโยอ่ะความสิ้นราคะโทสะโมหะ หมายถึงพระนิพพานก็ได้ หมายถึงมรรคก็ได้หมายถึงผลก็ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าที่บอกว่า นิพพานเนี่ยหรือว่าราคะคโยก็คือปริญญาเนี่ยโดยตรงอ่ะไม่ได้ไม่ถูกโดยตรงไม่ถูกนะ ก็คือนิพพานจะเป็นปริญญาไม่ได้ แต่ที่ท่านบอกว่าราคะคโยเป็นปริญญาในที่เนี้ยหมายถึงว่า พระนิพพานเป็นอารมณ์ของมรรค ส่วนมรรคนั่นแหละคือปริญญา
มันเป็นสัญญาไม่ได้
ใช่ ต้องเป็นมรรคปัญญา มรรคปัญญาเป็นปริญญาปริญญาคือคือปัญญาไง แต่ว่าตัวมรรคอ่ะเป็นธรรมะที่ทำให้สิ้นกิเลส ตัวมรรคนะ มรรคก็ชื่อว่าราคะคโยโทสะคโยโมหคโยได้นะ เพราะเป็นเหตุที่ทำให้สิ้นราคะโทสะโมหะ ผล ผลก็ชื่อว่าราคะคโยโทสะคโยโมหคโยได้เพราะเป็นความสิ้นราคะโทสะโมหะ นิพพานก็ชื่อว่าราคะคโยโทสะคโยโมหคโยเพราะเป็นธรรมะเป็นที่สิ้นราคะโทสะโมหะ คำคำเดียวแปลได้สามอย่างมีความหมายได้สามอย่าง เพราะตรงเนี้ยถ้าอรรถกถาแปลว่าเป็นนิพพานเนี่ย แล้วก็บอกเป็นปริญญาเนี่ย ก็พูดได้เหมือนกันแต่พูดโดยอ้อม พูดโดยอ้อมพูดโดยเป็นผลไง
แต่ก็ไม่เคยเจอมากนะ
ใช่จริงๆแล้วมีมีหลายที่นะแต่ว่า คือมันต้องเอาเลขสิบกรมาจับอะ อย่างเช่น ทำพระนิพพานให้แจ้ง ในมงคลสูตรเนี่ย นิพพานะสัจฉิกิริยายะ การทำพระนิพพานให้แจ้งคืออะไรโยมว่าคืออะไร ทำพระนิพพานให้แจ้งคืออะไร
ทำขึ้นมาแค่ก็มรรคผล
มรรคผล ถ้ามรรคอ่ะก็คือทำอริยสัจให้แจ้ง อริยสัจจานะทัสนัง เห็นอริยสัจ มีแล้ว เห็นอริยสัจนี่คือมรรค
อืม
การทำพระนิพพานให้แจ้งตรงนั้นเนี่ย คือผล
อืม
เป็นผลนะ เพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าเขาเอาอารมณ์มาแสดงแต่ต้องหมายถึงตัวรู้อารมณ์ พระนิพพานเนี่ยเป็นอารมณ์นะ แล้วพระนิพพานจะเป็นปริญญาไม่ได้ แต่ว่าพุทธพจน์แสดงแล้วได้เราก็ต้องรู้ว่ามันมีนัยยะ
ปัญญามันคนละ คนละปรมัตถธรรมกันกับนิพพาน
ใช่ แต่ว่ามันไม่ไม่ขัดหรอกเพราะว่า พระพุทธเจ้ารู้ว่าแสดงอย่างนี้คนเข้าใจ ก็แสดงแค่นี้ แต่พอถึงรุ่นหลังแล้วอรรถกถาก็ต้องมาบอก แต่อรรถกถาบอกแล้วไม่เข้าใจก็ต้องเนี่ยอาศัยนิพพานเนี่ย คือมันไปขัดกับหลักธรรมไม่ได้ พระนิพพานมันจะเป็นปริญญาไม่ได้พระนิพพานต้องเป็นสัจฉิกาปธรรม ถูกไหม เป็นปริญญาธรรมไม่ได้เป็นปริญญาธรรมก็ไม่ได้ ปริญญาธรรมกับปริญญาธรรมก็ละอย่างกันนะ ปริญญาเนี่ยเป็นตัวปัญญา แต่ปริญญาธรรมหมายถึงอารมณ์ของปัญญา หมายถึงธรรมะที่จะต้องเข้าไปตามปริญญา เพราะถ้าเราจับหลักได้คือธรรมะเครื่องพิสูจน์ในการศึกษาเนี่ยหลักการศึกษาจะมีสองอย่างก็คือ อาธมยุติหมายถึงว่าที่มา กับอัตถยุติคือเหตุผล เพราะฉะนั้นเราไปอ่านอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูสองอย่างเนี่ยคือมีที่มาหรือเปล่า จากพระไตรปิฎกอรรถกถามีไหม ถ้ามีแล้วเอ๊ะยังไม่เข้าใจ ต้องเอา หลักเหตุผลก็ไปเทียบเคียงแล้วหลักเหตุผลมาจากไหน ก็มาจากอภิธรรมสังคหะบ้างมาจากเนติปกรณ์บ้างมาจากวิสุทธิมรรคบ้าง เราก็มาพิจารณาดูเอ๊ะเข้ากันเหตุผลหรือเปล่า อย่าง อนาคตวงศ์อ่ะ อนาคตวงศ์เขาก็อ้างนะ อ้างบอกพระพุทธเจ้าแสดงกับพระสารีบุตร แต่ว่าที่มาจริงๆแล้วไม่มี ที่มาจริงเพียงแต่เขาอ้าง อ้างว่าพระเจ้าแสดงกับพระสารีบุตร แต่ว่า เล่าถึงอดีตการเลยว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วก็ไปเจอพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็ตัดหัวบูชาพระเจ้า แล้วมันได้เหตุผลยังไง มันไม่มีเหตุผล พระพุทธเจ้าไม่ต้องการหัวของใคร และการตัดหัวมันเป็นอกุศล มันไม่ใช่บารมี เห็นไหม มันไปขัดกับเหตุผลไงว่าการตัดศีรษะเนี่ยมันเป็นการทำลายชีวิตอินทรีย์ การทำลายชีวิตอินทรีย์ของคนอื่นก็ตามของตัวเองก็ตามต้องเป็นโทสะ ใช่ไหม
อืม
มันมันจะเป็นบารมีไม่ได้ แล้วพระพุทธเจ้าไม่มีทางยินดีถ้าเป็นพระเจ้าจริงๆแล้วจะไม่ยินดีเพราะว่าพระเจ้าเป็นสัพพัญญูใช่ไหม ถ้ารู้ว่าคนอื่นก็จะฆ่าตัวตายพระเจ้าจะไม่ยินดี นางกุมาริกาเนี่ย ถ้าพระเจ้าไม่เสด็จไปเนี่ยแกตายแบบปุถุชนเลยนะ
อืม
พระเจ้าถึงไปอนุเคราะห์แล้วก็ให้บรรลุโสดาบันด้วย
ตายเพื่อสวยนะนะ
ใช่ แล้วก็พระภิกษุห้าร้อยรูปที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย นะห้าร้อยรูปอ่ะ พระเจ้าสอน อสุภกรรมฐานให้ สอนให้เจริญสุภกรรมฐานเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไปอบายแต่ว่าไปห้ามไม่ให้ฆ่าไม่ได้ เพราะว่าอกุศลกรรมให้ผล แล้วตอนที่พระเจ้า วิทูตพระจะเสด็จไปฆ่าพวกสักยะพระเจ้าก็เสด็จไปห้ามทั้งสองครั้งนะ แต่ตอนหลังรู้ว่าอกุศลกรรมให้ผล หนัก แก้ไขไม่ได้แล้วก็เลยไม่ไป พระเจ้าต้องการให้ใครตายที่ไหนล่ะ ใช่ไหม เนี่ยมันเป็นเหตุผลไงเป็นเหตุผลเป็นหลักธรรมที่เราเข้าใจแล้วเราก็กล้าในการที่จะคัดค้าน ว่าไม่ถูกต้องแน่นอน ยุคนี้เนาะมันเป็นยุคที่ อิทธิปาฏิหาริย์ก็ไม่ปรากฏ ใช่ไหม พระอริยเจ้าก็ไม่ปรากฏ แล้วก็ คน หนักในธรรมหรือว่าหนักในลาภสักการะมากกว่ากัน
ไม่เล่า
เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ
แล้วที่ ตัดหัวกันไปแล้วเนี่ย เร็วๆเนี่ยนะฮะ เป็นอุปนิสัยทำให้ไปตัดอย่างนั้นอีกชาติหน้าอีกเป็นไปได้ไหม
โอ้ยอีกหลายชาติโดไม่ใช่ชาติเดียว
อีกหลายชาตินะ
อีกหลายชาติเลยนะ
โดย โดยอุปนิสัยปัจจัยนะ
ใช่